แล้วนะเนี่ย ทางนี้ก่อนนะเดี๋ยวเรามาดูคร่าวๆนะ อันนี้เขาจะวางไว้ตามตำแหน่งที่เราตามไอ้ ภูเขาจาระนันทีเนี่ยนะ เนี่ยตามเทือกเขานี่จาระนันทีหมดเลย แต่ตรงเนี้ย ตอนนี้เราอยู่นี่ นะ16 16นี่นะ เขาไกรลาสแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปพุทธนะพุทธเราก็จาก1ถึง12นะ อันนี้เราจะเห็นว่าตรงนี้จะเป็นอาคาร3ชั้นนะ11 12เนี่ยอาคาร3ชั้น แล้วสำหรับท่านที่10นี่จะเป็นอุโบสถเราจะเห็นว่าเป็นเหมือนลูกกระสุนเหมือนเมื่อวานที่เราดูที่นู่นนะอันนี้จะเป็นอุโบสถนะแต่ถ้ำที่5นี่ใหญ่ที่สุดนะมันเป็นถ้ำทั้งทานอาหารห้องประชุมแล้วก็เรียน นั่งเรียนนะมันจะเป็นแบบโต๊ะหินนะที่จาก1ถึง12นอกนั้นจาก13ถึง29จะเป็นของฮินดูเมื่อกี้เราเข้าไปก็ทำ16นะเขาไกรลาส แล้วเดี๋ยวเราตอบจากนั้นไป30ถึง34นี่จะเป็นของเชนนะ เชนนี่จะมีสำคัญก็คือถ้ำที่32เราจะเข้าอีกทางแล้วมาออก32เลยแต่ว่าจาก30มันอยู่ด้านหลังเนี่ย30 31อ่ะมันเขาไม่ได้เข้ากันนะส่วนมากจะมีไฮไลท์อยู่กับตรงเนี้ย32นะเป็นถ้ำที่ว่า เขาเรียกว่าอินทสภาเป็นห้องประชุมแล้วจะมีเสาตามพระ เสาตรงนี้นะแล้วก็มีช้างมี ที่ประทับของ มหาวีระ เขาเรียกว่าตีละตอนที่ เราจะได้มาสุดท้ายนะ เราไปพุทธกันก่อนนะ แต่ที่น่าสนใจคือถ้าใครขึ้นไหวแล้วอันนี้ขึ้นนะทำ12 3ชั้น ครับเดี๋ยวมันอยู่ริมนี่แล้วสุดท้ายแต่เดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆเราจะไปทางหนึ่งก่อนนะเราจะเดินดูมาเรื่อยๆเดินหลับๆแล้วเดี๋ยว12ไหวหรือไม่ไหวเดี๋ยวไหวทีนะ อาตมาก็ไม่ไหวเหมือนกัน
จะมาจะเก็บเอาไว้ปีหน้าใช่ไหมคะ ลูกศิษย์ลูกหาไม่มา
โยมขึ้นอาตมา